ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ อตอนนี้ก็ ระหว่างทางนะครับหลังจาก ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง รถยนต์ที่ อำเภอบ้านม่วง บริเวณร้าน หน้า ปั๊มน้ำมันปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย อำเภอบ้านม่วง แล้วก็เติมน้ำมัน เชื้อเพลิง หลังจากนั้นก็ขับรถ จาก ปั๊มน้ำมันปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยอำเภอบ้านม่วง เดินทางมาตามถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์ เก้าหก มาถึงสี่แยกไฟแดง บริเวณกลาง ตรงอำเภอแล้วก็ เลี้ยว ขวา มาตามถนนทางหลวง แผ่นดินหมายเลขสองสองสองเก้า แล้วก็มาประมาณสามกิโล แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวง ชนบทสน สี่ศูนย์ หก แปด ระหว่างทางขับรถมา ในระหว่างทางถนนทางหลวงชนบทสี่ศูนย์หกแปด ถึงหลักกิโลเมตรที่อีกประมาณ หกกิโลนะครับจะถึง บ้านจำปาดงเหนือ หรืออีกสองกิโลจะถึงบ้านห้วยน้ำเที่ยง ยางรถ รั่ว นะครับพอดีนะครับยางรถรั่ว ระหว่าง หลักกิโลเมตรที่ เจ็ด หกนะครับเจ็ดถึงหกนะครับถนนทางหลวง ชนบทหมายเลขสี่ศูนย์หกแปดนะครับ ยางหน้ารั่ว ไม่ทราบว่า เพราะสาเหตุอะไรนะครับก็ลงมาดูนะครับ ลงมาดูกับช่องหมวดฟื้น อันนี้นะครับ ตอนนี้ยางรั่วนะครับยังไปไม่ได้นะครับ ก็จะไปตาม ช่างนะครับช่าง นี่นะครับ ยางรถรั่วนะครับ นี่นะครับยางรถรั่ว นะครับยางหน้า ก็อีกประมาณ หกกิโลนะครับจะถึง บ้าน จำปาดงเหนือนะครับแล้วก็อีกประมาณ สองกิโลนะครับจะถึง บ้านห้วยน้ำเที่ยงนะครับ อตอนนี้ก็ นะครับจอดรถไว้ ข้างทางนะครับ นี่นะครับอันนี้ กมนะครับ หลักกิโลเมตรที่ ที่ที่ห้านะครับที่ห้า นะครับอีกประมาณ ห้ากิโลเมตรนะครับ จะถึง บ้าน จำปาดงเหนือและอีกสองกิโล ก็จะถึง บ้าน ห้วยน้ำเที่ยงนะครับ นี่นะครับ บ้าน จำปา ดงนะครับ นี่กมนะครับเป็น หลักกิโลหลักกิโลเมตรที่ห้านะครับ เป็น สนสี่ศูนย์หกแปดทางหลวงชนบทกมที่ห้า นะครับสำหรับรถ นะครับยาง ล้อหน้า นะครับด้านซ้ายนะครับ รั่วนะครับ ก็ไม่สามารถจะเดินทาง ต่อไปได้นะครับ ตอนนี้ก็ มีอุปกรณ์นะครับก็ โทรหา นะครับลุงหว่างน้องตองเด้อว่าจะให้ มาช่วยเปลี่ยน ยางรถนะครับก็โทรไม่ติดนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ ช่วงนี้ ไม่มีคลื่นนะครับไม่มีคลื่น แล้วก็ไม่มีสัญญาณเด็ดด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ รถก็จอด อยู่นะครับ ถนนทางหลวงชนบท สนสี่ศูนย์ หกแปดนะครับหันหน้า ไปทาง บ้านห้วยน้ำเที่ยง ไปทาง นะครับจำปาดง เหนืออันนี้นะครับ สงสัย ยาง ยางจะ ชำรุดไปเลยนะครับรั่วแล้วก็จะชำรุดไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับยาง นะครับ ตอนนี้ก็รอ นะครับ รอรถผ่านไปผ่านมานะครับเพื่อจะได้โบก นั่งโดยสารไปลงที่ ลานปู่ปาริจิต นาคราชนะครับ ทางนี้ก็จะ ไปบ้านสอฤาษีนะครับ ไปบ้านสอฤาษีไป บ้านประชาสามัคคี แล้วก็ ไปจดที่ถนน สองสองสองเก้า เลี้ยวขวา ไปอำเภอบ้านม่วง สำหรับ รถช่องหมวดฟื้นเดอร์ก็ไป นะครับเปลี่ยนน้ำมันน้ำมันเครื่อง หลังจากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จนะครับ ก็ไปเติมน้ำมัน ที่ นะครับปั๊มน้ำมันปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยนะครับ อำเภอบ้านม่วง จังหวัด สกลนคร อพอมาถึงระหว่างหลักกิโลเมตรที่ นะครับห้านะครับที่ห้า ที่หกนะครับระหว่างกิโลเมตร ที่ห้า นะครับอันนี้เหลืออีกห้ากิโลนะครับที่หกที่ห้านะครับ ใกล้จะถึงกมที่ ห้านะครับยาง รั่วนะครับยางรั่ว เพราะว่าสงสัยจะร้อนนะครับร้อนมาก ยางร้อนก็เลยทำให้ นะครับยางรั่วนะครับ นี่นะครับ ยาง